สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่เช็คดวงความรักก่อนสิ้นปีพฤศจิกาแล้วก็ธันวาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันวันนี้จะใช้ไพ่สองสำรับนี้นะคะ เป็นไพ่ทาโร่แล้วก็เป็นไพ่ออราเคิลค่ะนะเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับวันเดือนเกิดในแต่ละราศีไปดูที่คอมเมนต์แรกได้เลยนะคะอลิส pin ไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ จะดูแบบลัคนาเวลาเกิดหรือว่าดูแบบราศีเดือนเกิดได้เช่นกัน นะคะ วันนี้จะใช้ไพ่โซล่านะคะ โอเค เรามาดูกันเลยค่ะ ขอห้าใบแรกให้กับชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ใบแรกนะคะ High Priestess นะคะ ขึ้นมา โอเค ไพ่ใบที่สองค่ะ เป็นไพ่ เจ็ดดาบนะคะ เป็นไพ่สิบไม้เท้านะคะ ไพ่ Hermit แล้วก็ เป็นไพ่ Solar Eclipse นะคะ เป็นไพ่ราหูอืมนะคะ ราหูกำลังเข้าลัคนาราศีมีนอยู่นะคะ ในตอนนี้นะนะ เรามาดูไพ่ใบแรกกันก่อนเลย ลักษณะไพ่ที่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ สามใบแรก High Priestess นะคะ เจ็ดดาบ แล้วก็เป็นไพ่สิบไม้เท้าเนี่ยสำหรับชาวมีนบางคนนะน่าจะมีความอึดอัดในความรักความสัมพันธ์อยู่มากพอสมควรนะคะ แบกรับภาระความรู้สึกนะคะ การปล่อยปล่อยปละละเลยในเรื่องความรู้สึกอะไรแบบนี้ แล้วคุณอึดอัดอยู่มากๆเลยเนี่ยนะคะ คุณอยากจะหลุดพ้นออกมาจากความทุกข์ความอึดอัดในด้านความรักอยู่หรือเปล่านะคะสำหรับคนที่มีปัญหานะคะ พอลักษณะไพ่ที่ขึ้นมาแบบนี้ หรือว่าคุณรู้สึกว่าคู่ของตัวเองเนี่ยมีความลับอะไรซ่อนอยู่ หรือว่าเนี่ยการทำงานหนักการปล่อยปละละเลยความรู้สึกนะคะเจ็ดดาบกับไพ่สิบไม้เท้ามันขึ้นมานะคะ เวลาที่ดาวราหูเนี่ยเข้าลัคนาราศีไหนนะ ทางด้านการงานนะคะ การสื่อสารการเดินทางเนี่ยมันจะมีข้อดีอยู่มากมายนะดาวราหูนะคะ คือไพ่ใบนี้ แต่ว่าในด้านความรักความสัมพันธ์เนี่ยจะต้องระวังนิดนึง อาจจะมีปากเสียงการใช้อารมณ์ การทะเลาะเบาะแว้งกัน หรือว่าความอึดอัดในความรักความสัมพันธ์เนี่ยจนคุณอยากจะหลุดออกมาไพ่ใบที่สี่เนี่ยคือไพ่ The Hermit ไพ่ใบนี้นะคะ มีชาวลัคนาราศีกันนะคะ เป็นชาวลัคนาราศีประจำไพ่มาจากเรือนอะไรนะคะ อันนี้เป็นปลาคู่นะคะ เป็นชาวลัคนาราศีมีน ลัคนาราศีกัน Hermit เนี่ยมาจากเรือนปัตตนิของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับบางคนนะคะ ที่กำลังโสดสนิทอยู่เลยชาวมีน คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พบรักนะคะ เวลาที่ดาวราหูเข้าเนี่ยแหละเพื่อนๆ แต่ว่าตอนดาวราหูเข้าเนี่ยการลักษณะการพบรักเนี่ยส่วนใหญ่จะ การพบรักเกณฑ์จากการเดินทางนะคะ เดินทางใกล้ไกลได้หมดเลย หรือว่ามาเป็นคนที่ต่างสีผิวต่างสัญชาติต่างศาสนาอะไรแบบนี้ มันก็จะเด่นมากเป็นพิเศษนะคะ หรือว่าคนที่มีอายุต่างจากคุณเยอะๆ ก็ได้ลักษณะ The Hermit ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะ อายุต่างจากกันเยอะๆ ส่วนใหญ่เขาจะบอกว่ามันจะต้องเกินหนึ่งรอบนะคะสิบ สิบสอง ปี สิบห้า ปีอะไรแบบนี้เป็นเป็นต้นไป หรือว่าคนที่เคยผ่านการแต่งงานมาก่อนแบบนี้ก็ได้เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะสำหรับคนที่กำลังโสดอยู่คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พบคนคนนั้น นะหรือว่าเป็นคนที่ต่างสีผิวต่างสัญชาติต่างศาสนาไปเลยหรือว่าคนที่มาจากต่างทิศต่างที่กันต่างจังหวัดอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะเราไพ่ใบนี้นะคะคือไพ่ของดาวราหูคนที่มีคู่อยู่แล้วถ้าคุณไม่ได้อยากจะเลิกประคับประคองความสัมพันธ์กันคุณจะต้องอารมณ์เย็นขันตินะคะนิ่งได้นิ่งนะโอเคอลิสขออีกห้าใบให้กับชาวมีนนะคะเรามาดูกันใบแรกนะคะอืมเราไพ่สิบดาบนะคะก็ขึ้นมาเป็นจุดจบอะไรบางอย่างนะคะไพ่ Middle Sun นะคะคือไพ่ The Sun นั่นแหละเพื่อนๆนะคะแล้วก็เป็นไพ่แปดไม้เท้าไพ่ของการเดินทางนะคะเป็นไพ่สิบถ้วยแล้วก็เป็นไพ่อัศวินถือถ้วยอืมนะคะลักษณะที่ขึ้นมานี่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะแถบแรกกับแถบที่สองขึ้นมาแบบนี้นะคะอืมนะคะสำหรับบางคนที่มันไม่ไหวกันจริงๆนะคะไพ่ราหูขึ้นมาเนี่ยเราก็ไพ่เจ็ดดาบเจ็ดดาบจริงๆอ่ะมันแปลได้อีกหนึ่งความหมายนะคือการที่มีรักลับๆนะคะมีบุคคลที่สอง สาม สี่ ห้าอะไรแบบนี้เข้ามาเกี่ยวข้องในด้านความสัมพันธ์เนี่ยนะคะแล้วยิ่งไพ่ใบแรกนะคะอลิสขออนุญาตพูดนะคือไพ่ของคนที่มีบ้านเล็กบ้านน้อยนะนั่นอ่าใครที่ประสบพบเจอกับเรื่องแบบนี้นะคะคิดว่าคุณมีเกณฑ์ได้จบนะเพราะว่าไพ่สิบดาบเนี่ยคือไพ่ของจุดจบส่วนใหญ่มันคือด้านความรักความสัมพันธ์หรือว่าความรู้สึกเจ็บปวดในจิตใจแล้วยิ่งมีไพ่ราหูเนี่ยมันขึ้นมาอีกนะคะนะสำหรับใครที่ไม่ได้มีประเด็นด้านความรักเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสเลยนะคะคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ท่องเที่ยวเดินทางกับคู่ครองมากยิ่งขึ้นซะด้วยซ้ำเนี่ยเป็นไพ่แปดไม้เท้าขึ้นมานะคะแล้วก็สิบถ้วยเนี่ยการสุขสมหวังในด้านความรักมีเกณฑ์ได้มีบุตรหลานแบบนี้ก็ได้ค่ะนะคะสองใบนี้มันขึ้นมาหรือว่าใครที่อึดอัดก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะจากราหูเนี่ยเพื่อนๆดูนะแล้วเปลี่ยนเป็น The Sun เลยเนี่ยการที่คุณได้หลุดพ้นออกมาจากความสัมพันธ์นี้แล้วสิบดาบขึ้นมาอาจจะมีความสุขกับชีวิตของตัวเองมากขึ้นมีแสงสว่างให้กับตัวเองเนี่ยนะคะทำอะไรเป็นอิสระมากขึ้นก็ได้หรือว่าตอนนี้ใครที่รู้สึกอึดอัดมากๆเลยนะคะในความรักความสัมพันธ์ลักษณะไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยในสามใบแรกนะคะอาจจะมีอะไรบางอย่างทำให้คุณคิดได้แล้วก็ตัดสินใจได้นะคะไพ่ The Sun เนี่ยคือแสงสว่างค่ะนะคะหลุดพ้นออกมาจากอะไรบางอย่างแล้วประสบพบเจอกับความสุขแล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตนะคะนะส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยอยากจะบอกเลยคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ตั้งครรภ์มีบุตรได้นะคะหรือว่าใครที่กำลังโสดอยู่เลยนะไพ่ใบนี้นะคะคือการที่ได้พบคู่บุญคู่อุปถัมภ์นะคะคู่เกื้อหนุนดวงชะตาแล้วยิ่งมีไพ่เนี่ยอัศวินถือถ้วยนะคะขึ้นมาอีกคือการที่มีคนเดินทางเข้ามาหาคุณมามอบความรักให้คุณหรือว่าคุณไปถูกตาต้องใจใครบางคนแล้วไปมอบความรักให้กับคนคนนั้นได้มีไพ่แปดไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยคือไพ่เกณฑ์ของการเดินทางนะคะเวลาดาวราหูเข้าลัคนาราศีไหนนะคะเกณฑ์พบรักจากทางไกลจากการเดินทางเนี่ยจะค่อนข้างเด่นเนี่ยหรือว่าคุณมีเกณฑ์ได้พบรักออนไลน์ก็ได้นะแปดไม้เท้าขึ้นมาหรือว่ามาจากต่างทิศต่างที่คือแปดไม้เท้าเนี่ยมันมีระยะทางกันเกิดขึ้นนะเพื่อนๆนะคะคุณอาจจะมีการใช้อุปกรณ์สื่อสารพวก text message หรือว่าออนไลน์นะคะในการแชทกันอะไรแบบนี้ก็เด่นมากๆเลยนะคะแปดไม้เท้ามันขึ้นมาหรือว่าคุณกำลังจะได้รับข่าวดีอะไรบางอย่างนะคะ มีคนยกหูโทรศัพท์หาคุณแบบนี้ก็เป็นได้เกี่ยวกับด้านความรักนะไพ่สิบถ้วยค่ะ คือการสุขสมหวังในด้านความรักสำหรับใครที่มีคู่อยู่แล้ว ไม่ได้มีประเด็นในด้านความรักเลยนะคะเนี่ยคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางท่องเที่ยวกับคู่มากยิ่งขึ้นนะคะ มีความสุขกับชีวิตของตัวเองมากขึ้นก็เป็นได้ไพ่อัศวินถือถ้วยขึ้นมาค่ะนะมีคนเข้ามามอบความรักให้คุณ หรือว่าคุณเดินทางไปมอบความรักให้กับคนคนนั้นได้ คืออัศวินน่ะมันมีระยะทางเพื่อนๆนะคะ มันต้องมีการควบม้านะคะ แล้วยิ่งแปดไม้เท้าเนี่ยไพ่ของการเดินทางเนี่ยมันขึ้นมาอีกนะคะนะอลิสขอไพ่อีกสามใบนะคะ ให้กับสำรับนี้เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle กันค่ะนะไพ่ใบแรกขึ้นมานะคะ เป็นไพ่หกถ้วยนะคะ การพบรักแบบเซอร์ไพรส์เป็นไพ่ New Moon ค่ะ เป็นไพ่ The Moon ไพ่ใบนี้นะคะ มีชาวมีนเนี่ยแหละเป็นชาวประจำไพ่เลยนะคะแล้วเป็นไพ่สามไม้เท้าเนี่ยการเดินทางอีกแล้วไพ่เกี่ยวกับไม้เท้านะคะ ที่เกี่ยวกับการเดินทางเนี่ยมันจะมีประมาณ สองถึงสาม ใบ แล้วชาวมีนเนี่ยได้สองใบเนี่ยมีไพ่สามไม้เท้ากับแปดไม้เท้าขึ้นมานะคะไพ่หกถ้วยขึ้นมาใบแรกการพบรักแบบเซอร์ไพรส์ค่ะ แบบที่คุณไม่คาดคิดคาดฝันเลยจริงๆ บอกว่าจะเป็นรักเก่ากลับมาได้นะเพื่อนๆนะคะ แล้วแต่การตัดสินใจเลยไม่จำเป็นว่าคุณต้องเอารักเก่านะนะคะ หรือว่าอาจจะมีเพื่อนเก่าๆญาติเก่าๆนะคะ คนที่คุณเคยคุ้นเคยมาก่อนเนี่ยแนะนำใครบางคนให้คุณรู้จักก็ได้ค่ะไพ่หกถ้วยขึ้นมา หรือว่ามี gap เรื่องอายุเนี่ยแบบ Hermit อย่างเงี้ยนะคะกับหกถ้วยเนี่ยคือมีความต่างเรื่องอายุสำหรับคนโสดอยู่นะที่กำลังรอคอยความรักอยู่นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ New Moon นะคะ ก็คือไพ่ The Moon แหละเพื่อนๆนะคะ ไพ่ใบนี้มีชาวมีนเนี่ยแหละเป็นชาวราศีนะคะ ลัคนาราศีประจำไพ่นะสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ได้หลุดพ้นนะนะคะ เพราะอะไรมันมีไพ่เนี่ยสิบดาบขึ้นมานะคะ มีไพ่ของการตัดสินใจจุดจบอะไรบางอย่าง ไพ่ใบเนี่ยคือไพ่ของคนโสดที่เหงานะคะ มีความรู้สึกว้าเหวหรือว่าการที่คุณเนี่ยได้พบรักในครั้งนี้สำหรับคนโสดอยู่นะคะ เป็นการพบรักจากแดนไกลเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นชาวต่างชาติเสมอไปนะ อาจจะอยู่ต่างทิศต่างที่กันอ่าแล้วไม่ค่อยได้พบเจอกันเนี่ยอาจจะเจอกันอาทิตย์ละวันสองวันอะไรแบบนี้แล้วมีความเหงาเนี่ยเกิดขึ้นได้นะคะไพ่ New Moon เนี่ยมันเลยขึ้นมา หรือว่ามีความวิตกกังวลอะไรบางเรื่องเกี่ยวกับด้านความรักค่ะนะในช่วงตอนนี้สำหรับใครที่กำลังมีประเด็นอยู่นะเพราะลักษณะไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยมีความอึดอัดนะคะแล้ว New Moon เนี่ยก็คือไพ่ของความวิตกกังวลความคิดมาก กลัวกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงแบบนี้ก็ได้ค่ะนะหรือมีความระแวงในด้านความรักความสัมพันธ์แบบนี้แล้วก็เป็นไพ่สามไม้เท้าขึ้นมานะคะสามไม้เท้าเนี่ยคือการท่องเที่ยวค่ะนะสำหรับคนที่มีคู่เนี่ยแปดไม้เท้าขึ้นมาสามไม้เท้าขึ้นมา คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางท่องเที่ยวกับคู่รักของตัวเอง หรือว่าการเดินทางอะไรบางอย่างของคุณจะเดินทางด้วยสายงานเดินทางท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าไปกับเพื่อนแบบนี้ แล้วทำให้คนโสดเนี่ยมีเกณฑ์การพบรักได้เช่นกันนะคะโอเคอลิสขออีกหนึ่งสำรับนะคะสำหรับสุดท้ายเป็นไพ่ Oracle นะคะ ให้กับชาวลัคนาราศีมีนค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ตรงไม่ตรงกับชาวมีนมาคอมเมนต์กันได้นะคะ ขอห้าใบนะคะให้กับชาวลัคนาราศีมีนเรามาดูกันเลยนะคะใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ แล้วเป็นไพ่ชาวลัคนาราศีมีนนะคะเป็นไพ่ The Fish ค่ะแล้วก็เป็นไพ่ The Moon ขึ้นมาอีกแล้วนะคะความเหงานะคะความวิตกกังวลเป็นไพ่เมฆค่ะเมฆหมอกนะคะเป็นไพ่ Hourglass นะคะการรอคอยหรือว่าการใช้เวลาในการเยียวยาจิตใจแบบนี้ได้แล้วก็เป็นไพ่สมอเรือค่ะการเดินทางก็ได้การลงหลักปักฐานอะไรบางที่นะคะอืมนะคะไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่เกี่ยวกับชาวลัคนาราศีมีนเลยเพื่อนๆนะคะเป็นปลาคู่นะคะคิดว่าชาวมีนเป็นคนรักอิสระมากพอสมควรนะนะคะเวลามีความรักในแต่ละทีเนี่ยจะไม่ชอบให้ใครมาบังคับหรือว่าจ้ำจี้จำไชหรือว่าบงการอะไรแบบนี้นะคะสำหรับคนที่มีปัญหามีความอึดอัดในความรักความสัมพันธ์มากๆตอนนี้คิดว่าคุณอยากจะหลุดพ้นเป็นอิสระเนี่ยพอลักษณะไพ่ที่ขึ้นมานะคะมีทั้งสิบดาบขึ้นมานะคะมีทั้งราหูขึ้นมาเนี่ยแล้วก็มีทั้ง The Fish นะคะเป็นปลาคู่ขึ้นมานะคะคุณอยากจะหลุดพ้นแล้วก็เป็นไพ่ The Moon ขึ้นมาค่ะนะคะไพ่ใบนี้มีชาวมีนเนี่ยแบบ New Moon เลยเพื่อนๆเป็นชาวลัคนาราศีประจำไพ่แต่ว่าคุณรู้สึกสองจิตสองใจหรือว่ากังวลกับอนาคตที่มันยังมาไม่ถึงนะไม่รู้ว่าถ้าเลิกไปแล้วจะเอายังไงดีกับอนาคตนะคะคุณรู้สึกยังตัดสินใจไม่ได้ก็ได้นะสำหรับชาวมีนบางคนนะคะหรือว่าชาวมีนบางคนเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์การได้ย้ายถิ่นฐานไพ่ใบนี้นะคะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วถ้าตอนนี้คุณกำลังรอที่จะย้ายถิ่นฐานตามคู่ครองนะคะจะย้ายไปต่างประเทศหรือว่าย้ายในประเทศแบบนี้ก็ได้คุณมีเกณฑ์นั้นเพราะไพ่ใบนี้คือไพ่ของการพลัดถิ่นฐานนะคะไพ่ใบที่สามนะคะเป็นไพ่เมฆหมอกนะคะตอนนี้มันอาจจะมีเรื่องอะไรที่คลุมเครืออยู่ที่คุณไม่แน่ใจกับการตัดสินใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับด้านความรักเนี่ยแต่เชื่อว่าท้ายที่สุดคุณตัดสินใจได้เพราะว่าอะไรเพราะมันมีไพ่ The Sun เนี่ยเวลาไพ่ The Sun มันขึ้นมานะเพื่อนๆนะคะเป็นไพ่ของแสงสว่างนะคะมันจะมีอะไรบางอย่างทำให้คุณคิดได้ตัดสินใจได้เป็นไพ่ของการเจริญเติบโตหรือว่าคนที่มีชีวิตชีวากับตัวเองมากขึ้นก็ได้นะคะไพ่ใบนี้แล้วก็เป็นไพ่ Hourglass ค่ะนะคะเวลาจะเป็นคำตอบของทุกสิ่งเลยหรือว่าสำหรับคนที่ผิดหวังมาก่อนหน้านี้นะนะคะตอนนี้ถ้าคุณกำลังโสดอยู่เนี่ยไพ่ Hermit ขึ้นมานะคะเป็นไพ่ของคนโสดที่ใช้เวลาเนี่ยใช้เวลา Hourglass นะคะในการเยียวยาจิตใจเชื่อว่าท้ายที่สุดอะทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้นะคะทั้งความวิตกกังวลความเหงานะคะอะไรที่มันคลุมเครือเมฆหมอกขึ้นมาเนี่ยนะคะท้ายที่สุดเนี่ยคุณจะปลดล็อกอะไรบางอย่างแล้วก็มีความสุขกับชีวิตตัวเองมากขึ้นแล้วก็เนี่ยเป็นอิสระนะคะแบบปลาคู่แบบนี้นะคะแล้วไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยเป็นไพ่ของการเดินทางอีกแล้วค่ะเป็นไพ่ของสมอเรือหรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ได้ลงหลักปักฐานกับคู่ของตัวเองจริงๆเลยนะคะเพราะไพ่ใบนี้มันขึ้นมาวันนี้จบแล้วนะคะกับชาวลัคนาราศีมีนขอบคุณค่ะ